โอกาสสำคัญเรียกคืนศรัทธา สวัสดีค่ะทุกคน โดยวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราก็จะลงสนามในนัดที่ สี่ นัดสุดท้ายในสัปดาห์แรกที่ปักกิ่ง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ไทยเรายังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียว แพ้รวดเลยทั้ง สาม เกม ซึ่งไม่เป็นไรค่ะ มันผ่านไปแล้วนะคะ ก็ให้มันผ่านไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ย เราจะลงสนามพบกับฝรั่งเศส ถ้าเกิดว่านัดนี้เราสามารถคว้าชัยชนะเหนือฝรั่งเศสได้เนี่ย นอกจากจะเรียกคืนศรัทธากลับมาได้แล้ว อันดับโลกของสาวไทยของเราเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปรั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกได้ด้วยค่ะ ซึ่งเงื่อนไขนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ แอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับโลกกันก่อนนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ทีมสาวไทยของเรารั้งอันดับ สิบเจ็ด ของโลก มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งเก้า คะแนน ส่วนทีมคู่แข่งอย่างฝรั่งเศสนั้น ปัจจุบันรั้งอันดับ ยี่สิบ ของโลก มี หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งสาม คะแนน ซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดว่าสาวไทยชนะฝรั่งเศสแบบขาดลอย ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต ก็จะได้คะแนนอันดับโลกบวกเพิ่มขึ้นมา บวก เก้าจุดศูนย์สาม คะแนน และถ้าเกิดว่าไทยชนะ สามต่อหนึ่ง เซต ก็ยังคงได้คะแนนอันดับโลกที่บวกเพิ่มขึ้นเยอะอยู่ค่ะ บวกเพิ่มขึ้นมา หกจุดห้าสาม คะแนนเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชนะ สามต่อศูนย์ เนี่ย คะแนนอันดับโลกของเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองสอง คะแนน ถ้าเราชนะ สามต่อหนึ่ง คะแนนอันดับโลกก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสอง คะแนน ซึ่งก็จะทำให้อันดับโลกของเรานั้นขยับขึ้นไปรั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกทันทีค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะคะ เราก็ต้องลุ้นให้เบลเยียมนั้นแพ้โปแลนด์ด้วยค่ะ ซึ่งเบลเยียมเขาจะแข่งก่อนเรานะคะ เขาจะแข่งช่วง สิบโมงครึ่ง เราก็ต้องมาลุ้นให้โปแลนด์ชนะก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราชนะแบบสูสีเนาะ ชนะ สามต่อสอง เซตเนี่ย ก็จะได้คะแนนอันดับโลกบวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดศูนย์สาม คะแนน ซึ่งก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสองสอง คะแนน ก็คือเราก็ต้องมาเชียร์ให้โปแลนด์นั้นชนะเบลเยียมแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตเลย เบลเยียมก็จะถูกหักคะแนนอยู่ที่ ลบสองจุดสาม คะแนน แต่ถ้าเกิดว่าชนะ สามหนึ่ง สามสอง เนี่ย เบลเยียมถูกหักเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนนเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอที่จะทำให้ไทยนั้นขยับขึ้นไปรั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกได้ ถ้าเกิดว่าชนะ สามต่อสอง เซต อันนี้คือมองในมุมที่เราชนะฝรั่งเศสนะคะ ก็คือเราก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปรั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกได้ค่ะ แต่ว่า ในขณะเดียวกันนะคะมองในมุมกลับ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าแมตช์นี้เนี่ย ถือว่าเป็นแมตช์ที่ถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยก็เรียกคืนศรัทธาได้ แต่ถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ย ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่า เอฟ ซี ของไทยเนี่ยก็จะมีทั้งเข้าใจในเกมกีฬานะว่ากีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็จะแบบให้กำลังใจนักกีฬาก็เยอะ แต่ว่าในมุมที่ จะถล่มเนี่ย เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าก็ต้องมีอย่างแน่นอนค่ะ คือถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ย ถ้าเกิดว่าแพ้ศูนย์ต่อสามเซตเนี่ย ถูกหักคะแนนอันดับโลกไปลบ สิบจุดเก้าเจ็ด คะแนนเลย และถ้าเกิดว่าแพ้หนึ่งต่อสามเซต ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ลบ แปดจุดสี่เจ็ด เลย แพ้สองต่อสามก็เยอะเหมือนเดิม ลบ ห้าจุดเก้าเจ็ด เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเจ็บหนักเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ย ถ้าแพ้ศูนย์สามนี่คือหนักมากๆเลยนะ จะเหลือคะแนนอันดับโลกอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสอง คะแนนเท่านั้น จะร่วงลงไปเนี่ยรั้งอันดับ สิบแปด ของโลกเลยนะคะ เจ็บหนักมากๆค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ชนะค่ะเกมนี้ ถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะชนะเบลเยียมมาได้ สามต่อหนึ่ง เซต แต่ว่าในเกมล่าสุดเมื่อวานนี้ฝรั่งเศสก็แพ้ให้กับจีนไป ศูนย์ต่อสาม เซต และวันนี้ฝรั่งเศสก็จะต้องลงสนามมาเจอกับไทย เป็นการลงเล่นที่ติดต่อกันนะคะ ซึ่งจะต่างจากสาวไทยของเราที่ได้พักเต็มวันก่อนดวลฝรั่งเศสค่ะ ถ้าเกิดว่าวัดกันที่สภาพความสดและการฟื้นตัว ทีมไทยของเรานั้นก็จะได้เปรียบในตรงจุดนี้ แต่ว่าในเรื่องของความสูงนั้น ก็จะเป็นเขานะคะที่ได้เปรียบ ก็มาวัดกันดูสักตั้งค่ะ แอร์เชื่อว่าสาวๆของเราจะต้องทำได้ค่ะ เราต้องมีความหวัง ถึงแม้ว่ามันจะยาก แต่ถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ย มันจะเป็นการแบบเรียกความมั่นใจกลับมา สาวๆของเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่แอดหยิบยกนำมาอัปเดตทุกท่านในคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ